สวัสดีครับ อยู่กับผม Geng Honey แลนด์นะครับ วันนี้จะมารีวิวจอย สีใหม่นะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินใหม่ดูดิ โอ้โห สีโคตรดี มันดูดีกว่าสีเก่าๆ อ่า สีเก่าๆ ไอ้สีแดง สีชมพู สีฟ้าอะไร ที่ออกก่อนหน้านะครับ มันดูแบบว่า มันดูหรูหรา ดูดิ เห็นไหม มันดูหรูหรา มันดูเข้ม ดุดันนะ แล้วไอ้สีขาวเนี่ยเนี่ยสีขาวสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมกากบาทเนี่ยครับ มันมันมันเข้ม มันเข้มมาก มันเข้มแบบมันมันตัดกันกับสีมันเอง แล้วก็ถ้าถ้าเรามองใกล้ๆเนี่ย มันจะมีอ่าประกายมุก สีแบบเหลื่อมๆเป็นประกายประกายอ่ะ อ่า มันไม่ใช่สีโล้นๆนะ มันไม่ใช่แบบโล้น สีเข้มๆเฉยๆมันมีประกายด้วย เนี่ยในกล้องมันไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าถ้าในตาผมเนี่ยคือ มันสะท้อนกับแสงนะครับ แล้วมันเป็นประกายกากเพชรประมาณนั้นนะครับ เนี่ยทั้งสองสีเลย คือแบบ โคตรโคตรโหด มันดูดีมาก อ่า แล้วแล้วสีสีเนี่ย มันแบบ มันไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้มันจะเป็นสีเข้มอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็จะเข้มขึ้นมาอีก อ่ะชัดอยู่ เนี่ย เห็นไหม เฉดสองสี อันนี้เหมือนกัน สีแดง นะครับ นี่ เห็นไหม อันนี้ก็แดงอีก แบบ หรูหราหรูหรา อันนี้แบบเข้มดำดุดัน เห็นไหม เออ ดี ดูดีมาก แล้วผิวผิวสัมผัส ผิวสัมผัสมัน อันนี้มันจะเหมือน มันจะเป็นโล้นๆนะครับ โล้นๆหน่อย ส่วนอันนี้มันจะ เป็นแบบ เออ มันดูดีกว่า เอาเป็นว่าอย่างนั้นแล้วกัน อธิบายไม่ถูกนะครับ ก็ คือสีของจอยเนี่ย มันจะทำให้เราแบบ ชอบนะฮะ ชอบ ที่จะเล่นเกมต่ออ่ะ คือมันวางแล้ว เห็นวางแล้วมันก็มีความสุขนะครับ คือผมเข้าใจเลยว่าทำไมเขาชอบสะสมจอยกันนะฮะ เพราะว่าเวลาเราวาง เห็นวางมันสีสวยเนี่ย เราเล่นเกมมันสนุกขึ้นนะ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ผมอ่ะอยากแนะนำให้ซื้อจอยสีใหม่ไปเลย คือมันเป็นการผลิตใหม่ ผลิตแบบล่าสุด เป็นการผลิตล่าสุด อาจจะ มันก็ไม่ถึงขั้นว่าจอยเจนใหม่ขนาดนั้น แต่ว่ามันล่าสุดที่สุดน่ะ คือถ้าจอยสีเดิมๆเนี่ย มันก็อาจจะวางไว้ที่ อ่าเชลฟ์สินค้าไว้ประมาณปีสองปีแล้วยังขายไม่ได้ก็มี คือมันวางไว้นาน ผมชอบของใหม่ๆ ผลิตใหม่ๆ ส่งตรงมาซื้อเลย แต่ว่าถ้าคุณชอบ เฉดสีแบบเก่าก็ไม่เป็นไรนะ เฉดสีแบบ ถ้าเฉดสีแบบเก่าๆเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นแนวสดใสสดใส อ่า น่ารัก สดใส สนุก มันจะเป็นแนวทางนั้น แต่ว่าถ้าเฉดสีแบบเนี้ย มันคือ ความดุดันครับ <laughs> มันคือความดุดันจริงๆนะ มันเข้ม แล้วก็หรูหราเนี่ยดูดิมันดู luxury อ่ะ เออมันดูแบบ มันดูเข้มอ่ะเออมันดูหรูหราประมาณนี้แล้วกันคือในกล้องเนี่ยมันก็ ระดับหนึ่งเนาะ แต่ผมดูตัวจริง สวยกว่านะครับผมว่าอันนี้มันออกม่วงๆนะมันฟ้าก็จริงแต่มันถ้าโดนแสงเยอะๆมันจะเป็นม่วง <laughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คืออยากแนะนำเรื่องตัวหุ้มอนาล็อก อันนี้นอกเรื่องนิดนึงคือหุ้มอนาล็อกผม ว่าตัวนี้ดีสุดนะเดี๋ยวเดี๋ยวถอดให้ดูเลย มันจะเป็น ปุ่มๆมันจะเป็นอ่าแหลมๆขึ้นมา คือผมมาลองมาหมดละไอตัวหุ้มจอยเนี่ยตัวหุ้มแบบผมซื้อแบบแบทแมนไอรอนแมน เอ่อซูเปอร์แมนมาริโออะไรผมซื้อมาโอ้โหหมดประมาณห้าร้อยอ่ะไอเคกิฟอย่างเดียวนะเพราะว่าผมชอบตกแต่งไงแต่สุดท้ายอ่ะผมว่าตัวนี้เนี่ย ดีที่สุดแล้วเนี่ยไอตัวน้ำหนามเนี่ย คือเวลาเราเลื่อนเนี่ย นิ้วเรามันจะกดอย่างนี้แล้วก็เลื่อนใช่ไหมไอตัวน้ำหนามเนี่ยมันสามารถที่จะ คุมนิ้วเราได้คือเรากดเข้าไปเงี้ยมันเหนียวติดมือเรา คือมันมันดีที่สุดแหละ เออคือคุณลองซื้อมานะผมผมแนะนำอันนี้นอกเรื่องจอยนิดนึงลองซื้อขำๆก็ได้คู่นี้มันยี่สิบบาท ซื้อมาขำๆไม่ชอบก็ทิ้งแต่ผมว่ามันดีดีที่สุดแล้วไอ้กิฟตัวเนี้ยไอ้ตัวอื่นเนี่ย ถามว่ามันดีไหมก็ดีแต่ว่ามันดีตรงที่มันสวยกว่าอ่าดูดีเป็นลาย แบบ เท่ๆแต่ถ้าถามผมผมว่าถ้าการเรื่องการใช้เนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้ดีกว่าไอ้ตัวพวกนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดูดนิ้วสักเท่าไหร่ มันก็เลื่อนได้แหละแต่ว่ามัน ไม่คล่องอ่ะคุณลองดูนะลองดูยี่สิบบาทเองก็ประมาณนี้มันไม่มีอะไรมากหรอกมันเป็นแค่จอยสีใหม่เนาะก็แค่จะจะบอกว่ามันสีเข้มดุดันแบบ โหดโหดมาก <laughs> ชอบชอบเลยแล้ว เออแล้วช่วงนี้มันลดราคาด้วยมันเหลือแค่ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือโคตรถูกถ้ารุ่นเก่าสมัยก่อนยังตั้ง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะฮะอันนี้มันลดเนี่ย ผมก็เลยมองว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะจัดถ้าคุณ ถ้าในช่วงเวลาที่คุณอยากได้จอยอยากได้จอยใหม่นะ ผมว่าคุณจังหวะนี้เลยเหมาะดีที่สุดเหมาะแล้วจัดเลย ไม่มีจังหวะไหนเหมาะกว่านี้แล้วนะครับ เหมือนเลเซอร์เลยเลเซอร์ มันตัดกันอะเลเซอร์อะดูดิ เออ เยี่ยม นะครับโอเคสวยสวยจริงสวยจริงสวยจริง สวยจริงบอกเลย นะโอเคครับโอเคสวัสดีครับ